ได้เวลาไปทำงานแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาดูบริเวณรอบๆบ้านนะคะ ก่อนจะไปขึ้นรถ สวยงามนะ หินเขาวางไว้เนี่ย ประเทศเขานะ ดูสะอาดสะอ้าน นี่ข้างทางนะ ดอกไม้ข้างบ้านสวย ออกดอกเต็มเลย นี่บ้านเพื่อนบ้านนะ ข้างๆก็ไม่รู้จักเขาหรอก เดี๋ยวจะพาไปทำงาน ไปทำงานด้วยกันค่ะ จะไปขึ้นรถ บ้านกับ อู่รถ โดยที่ป้ายขึ้นรถก็ไม่ไกลนะคะ เดินแป๊บเดียว บ้านก็มองเห็นอยู่ อากาศดีมากวันนี้ อากาศดีสุดๆ นี่ข้างทางเขาก็จะมีต้นไม้ตั้งไว้ไม่ให้รถขับเร็ว โอ้ แดดดีมากๆเลยพี่น้องเอ้ย เวลาแดดออกมันก็มีความสุข คิดถึงบ้านเรา เอาบรรยากาศนิดๆหน่อยๆมาให้ดู ที่สวีเดนนะคะ ต้นไม้ ข้างทาง โอ้ย มาเจอเพื่อนพอดีเลย เพื่อนฝรั่ง ผู้หญิงคนนี้แหละที่ชอบคุย ไง
Ja, niin minä en tiedä, että mitenkä se on.
เดี๋ยวรอรถ รอรถ
Niin.
เพื่อนขึ้นรถประจำ ขึ้นรถประจำอยู่ด้วยกันทุกวัน
Niin.
รอรถมา โอ้ย บรรยากาศดีมากๆ บรรยากาศแบบนี้คิดถึงบ้านเลย มีที่พักจอดรถที่นั่งรอรถ นั่นตรงนู้นตรงโรงเรียนเด็ก โรงเรียนเด็กอะ ตัวเล็กๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะ